เมื่อเช้าแค่เท่าไหร่เอง60คน เจริญแล้วเจริญขึ้น ที่มันอะไรเนี่ย ความจริงไม่อยู่แล้วคะเนี่ย มันมื้อมันชิดเกิน แต่ไปทางนู้นสิลูกเอาหางนะเอ๊ะ ว่าจะไม่ดุแล้วเชียร์ บอกแล้วนะเดี๋ยวอย่าเอาตัวเข้ามาในชามข้าวชามอะไรเนี่ยไม่ชอบ แปลกจริงๆเลย สกปรกไม่ชอบ ดุบอกหลายหนแล้วนะ หางก็เข้ามาในชาม ดีแล้วยังไม่เข้าถ้าเข้าจะทิ้งเลยนะบอกให้ ไม่รู้เรื่องเลยรุ่มร่ามจังเลยอ่ะ ไม่อยากดุเลยยิ่งแบบไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย ไม่ค่อยสบายแล้วก็ ทานนิดหน่อยทานปลา ต้มนานไปหน่อยเละ <laughs> ต้อง สายบัวต้องกรอบๆ สวัสดีค่ะ ยังไม่เห็นบอกตรง สวัสดีทั้ง5ท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณอภิรุม ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจกันเสมอเลยขอบคุณนะคะ สวัสดีทั้ง5ท่านเลยนะคะ คุณอภิรุมขอบคุณนะคะ ทานแกงสายบัวด้วยกันนะคะ วันนี้ต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูค่ะ นี่ค่ะ ทำยังไงก็อร่อยนะคะถ้าไม่ฝีมือแย่จริงๆนะ มันอร่อยที่น้ำแกงอะค่ะ แม่ให้ลูกแล้วนะปลาน่ะ อย่าเอาหางมาตรงชามแม่ ทานด้วยกันนะคะ อืม นี่ค่ะ ต้มกะทิปลาทูอ่ะปลาอ่ะปลา อ่ะ เอาไปสินี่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  อืม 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 ไม่เอาก็จะเอา ทำไมโง่จังวะ อืม บางทีเนาะ เอาวางให้น่ะก็ไม่กินนะต้องไป มองไม่เห็นหรือไงไม่เข้าใจแม่งง อืม มองไม่เห็นหรือไงแม่ก็ไม่เข้าใจ แม่ไม่เข้าใจลูกเลย หรือว่าลูกมองไม่เห็นแล้ว ต้องใช้คำเอา อิ่มค่ะ ชามเดียวพอ จะไม่หัดเติมเพราะว่ามันจะเคยอะ คือชามหนึ่งตักชามหนึ่งพอ ไม่มีการเติม โนเติมโนเติม เหลือหน่อยหนึ่งเก็บไว้ให้ลูกลูกน้ำแกง ตามด้วยกาแฟทานกาแฟด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คุยกันเสมอเลยคุณอภิรมย์ขอบคุณนะคะ